ให้พึงพากันตั้งใจให้ดี อย่าง่วงเหงาหาวนอน อย่าปล่อยให้จิตฟุ้งซ่านไป มีสติสัมปชัญญะ ควบคุมจิตของตนให้ได้ เมื่อควบคุมจิตได้แล้วมันก็ได้ทุกอย่าง ไม่มีปัญหาอะไร ปัญหามันอยู่ที่จิตดวงเดียวเท่านั้น การที่เราทำความดีทุกอย่าง ก็เพื่อจิตดวงเดียวนี้ ไม่ใช่เพื่อใครอื่นใด ร่างกายนี้เป็นแต่เพียง เรือนร่างที่อาศัยของจิตเท่านั้นเอง มันไม่รับรู้อะไรดอกร่างกาย ร่างกายอันเนี้ย มันรับรู้สุขหรือทุกข์ก็จิตดวงเดียวนี้เท่านั้น เนี่ย พิจารณาให้มันเห็น เพราะฉะนั้นเรามาฝึกจิตตรงนี้ให้มันตั้งมั่นลงไป อย่าให้มันยินดี อย่าให้มันยินร้ายกับอะไร แล้วมันก็สบายเท่านั้นเองนะ มันลำบากเพราะมันไปเที่ยวยินดี กับสิ่งที่มันชอบใจ จะเที่ยวยินร้ายกับสิ่งที่ไม่ชอบใจ มันเที่ยวเสียใจเศร้าโศกกับสิ่งที่มันผิดหวัง ก็มันเป็นทุกข์เดือดร้อนก็เพราะเหตุนี้นะจิตนี้นะ ถ้ามันมันมันไม่เป็นอย่างว่านี่แล้วก็ มันก็สบาย ไม่เป็นทุกข์เดือดร้อน แล้วมันก็ไม่อยากได้อะไร ก็เพราะเมื่อมันปรับปรุงให้มันสบายแล้วมันจะอยากได้อะไร ที่มันอยากได้อะไรต่ออะไรอยู่นี่เพราะมันไม่สบาย มันฟุ้งซ่าน มันวุ่นวาย ไม่ใช่อื่นไกลอะไร เพราะฉะนั้น จงพากันฝึกจิตนี้ให้มันสงบลงไป เมื่อมันสงบลงแล้วมันก็ไม่อยากได้อะไรละ ก็สบายเป็นอิสระ เพ่งลมหายใจเข้าออกเข้าไป หลักภาวนาหลักนี้ทุกคนอย่าไปลืม เมื่อเราเพ่งลมหายใจเข้าออกอยู่ พร้อมกับนึกถึงคุณพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง คุณพระรัตนตรัยนี่ก็ทิ้งไม่ได้ ต้องระลึก ถึงเป็นที่พึ่งเลย เพราะว่าผู้นับถือ พระพุทธศาสนานี้ ก็เนื่องมาแต่รู้ ประวัติของพระพุทธเจ้า ผู้เป็นต้นแห่งพระศาสนานี้ ว่าเป็นผู้ประเสริฐสุดกว่ามนุษย์และเทวดาทั้งหลาย ก็จึงได้นับถือ ถ้า รู้ว่าพระองค์เป็นผู้ ยังมีกิเลสอยู่ ยังเป็นทุกข์อยู่ เช่นนี้มันก็ คงจะไม่มีคนนับถือ เพราะว่ามันเป็นทุกข์อยู่เหมือนกันนี่ ไม่แตกต่างกัน แล้วก็มีกิเลสอยู่เหมือนกันอย่างนี้นะ ปัญญาชนทั้งหลายก็คงไม่นับถือแน่ แต่นี่นะคนทั้งหลายก็ทราบ ดีว่าพระองค์เป็นพระมหากษัตริย์ ผู้ยิ่งใหญ่ ผู้สมบูรณ์ด้วยลาภยศสรรเสริญ ด้วยความสุขกายสบายใจ ไม่เดือดร้อนอะไรเรื่องความเป็นอยู่ ความเป็นอยู่นะว่าหรูหราเต็มที่เลย จนถึงกับ พระราชบิดาสร้าง ปราสาทให้อยู่สามฤดูสามหลังนะ ฤดูฝน ก็ไปอยู่อีกหลังหนึ่งฝนก็ไม่สาดเข้าไปไม่เปียกฤดูหนาว ก็ไปอยู่อีกหลังหนึ่ง ลมพัดเข้าไปก็ไม่ได้ ทำอย่างมิดชิด ฤดูร้อน ก็สร้าง แบบโปร่งไปนี่ แบบลมพัดเข้าออกได้สบายพระองค์ได้ เสวยความสุขอันเป็นส่วนโลกีนี่ ยิ่งกว่าคนธรรมดาทั่วๆไป ไม่มีใครที่จะเท่าเทียม พระองค์ ในตำรากล่าวไว้ว่า พอพระองค์ได้เสวยราชสมบัติเท่านั้น บรรดาประเทศราชทั้งหลาย คือว่าบรรดาพวกกษัตริย์ประเทศราชทั้งหลายนะ ก็ได้ส่งเครื่องบรรณาการ มาถวายพระองค์ อยู่ทุกปีเลยพระองค์ได้ชื่อว่าเป็นผู้ร่ำรวย ไม่อดไม่อยากอะไร พูดถึงพระรูปพระโฉม ก็สวยงามไม่มีใครจะเปรียบได้ พูดถึงพระสุรเสียง ก็เป็นเสียงไพเราะเพราะพริ้ง ท่านกล่าวไว้ว่าเป็นเสียงนกกระเวก อะไรอะไรก็เพียบพร้อมไปหมดเลย พระชายาก็พร้อมมูลบริบูรณ์ เป็นสมมุติเทวดา พระราชบิดาพระราชมารดาพระญาติพระองค์ ล้วนแต่จงรักภักดีต่อพระองค์ แต่ถึงกระนั้นพระองค์ก็ยังมองเห็นว่าการเสวยราชสมบัติ เป็นพระมหากษัตริย์อยู่ในโลกอันนี้นะ มันยังไม่มีความสุข แท้จริง สุขนั่นก็เป็นสุขชั่วคราว แต่มันมีทุกข์นะมากกว่าสุข เพราะการปกครองคนมีกิเลสตัณหา มากมายนี่มันแสนยากแสนลำบาก พระองค์พิจารณาไปตลอดถึง ความเป็นอยู่ของมนุษย์เรา มันไม่เที่ยงไม่ยั่งยืน อยู่นานปีนานเดือนไปก็ชำรุดทรุดโทรมไปร่างกายอันนี้ ผลสุดท้ายก็แตกดับลง ไม่มีอะไรจีรังยั่งยืน และไม่ทราบ ไม่ทราบว่าจะ ทำความยินดีพอใจอยู่ กับของไม่เที่ยงนี่ทำไม เมื่อของไม่เที่ยงมีของเที่ยงมันคงมีแน่ เมื่อความเกิดขึ้นเป็นขึ้นมีความไม่เกิดมันก็ต้องมี เหมือนอย่างมีมืดแล้วมันก็ยังมีสว่าง เป็นเครื่องแก้ชลอยว่าคงจะมี ธรรมอันไม่ให้เกิดอีกก็ต้องมีแน่ ดังนั้น จำเป็นเราจะต้องเสด็จออกบวช เพื่อแสวงหาธรรม ไม่ต้องเกิดแก่เจ็บตายอีกต่อไป ถ้าจะมาแสวงหาคุณธรรม อันวิเศษไม่ต้องเกิดแก่เจ็บตายอยู่ในพระราชวังนี่ คงจะไม่พบแน่นอน เพราะว่าวุ่นวายอยู่ด้วยกามคุณ ทรงพระดำริอย่างนี้แล้ว ก็จึงได้เสด็จหนีออกบวชไม่เยื่อใย ในราชสมบัติแม้แต่น้อยเดียว เมื่อเสด็จออกไปบวชทีแรก ก็ไป บวชอยู่ที่ กลาง หาดทราย กลางแม่น้ำ เนรัญชรา พระองค์ไม่ได้ไปบวชใน ที่อื่น เข้าใจว่าเกาะกลางแม่น้ำเนรัญชรานั้น มันมีทรายขาวสะอาดดี บริสุทธิ์ดี <coughs> ดังนั้นพระองค์จึง ได้ขับม้าคันธกะไป สู่เกาะนั้น แล้วก็ทรงอธิษฐานเพศเป็นบรรพชิต โดยการเอาพระขันตัดพระเมารี <coughs> อันบริขารแปดนั้นในว่า ท้าวคติการะมหาพรหม นำมาถวาย คติการะนี่ ตั้งแต่ครั้งศาสนา พระพุทธเจ้าทรงพระนามว่ากัสสปะนั้น ได้เป็นสหายกันกับพระองค์ครั้งนั้นพระองค์ ทรงพระนามว่า ธรรมปาละ เป็นมิจฉาทิฏฐิ ยังไม่เลื่อมใสในพระพุทธศาสนา ของพระพุทธเจ้ากัสสปะ แต่คติการะอุบาสกนี่ ได้เป็นพระอนาคามี แต่ได้สหายเป็นมิจฉาทิฏฐิ คติการะอุบาสกก็ไม่ยอม พยายามเกลี้ยกล่อมชักจูง สหายของตนไปเฝ้าพระพุทธเจ้าจนได้ เมื่อไปได้ฟังธรรมคำสอน ได้เห็นพระรูปลักษณะของพระองค์แล้วก็ เกิดศรัทธาเลื่อมใส จึงได้ขอบวชกับพระองค์ เมื่อบวชมาแล้วก็มาเรียนธรรมเรียนวินัย จนจบพระไตรปิฎก แล้วก็สั่งสอนสานุศิษย์ ไปจนตลอดชีวิต แต่ไม่ได้สำเร็จมรรคผลอะไร เพราะพระองค์ปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้า จึงไม่ได้มรรคได้ผลอะไร ในชาตินั้นแหละเป็นอุปนิสัยอันสำคัญ เนื่องจากว่าได้บวช แล้วได้เรียนธรรมเรียนวินัย จนจบพระไตรปิฎก นั่นแหละคนผู้มีบุญมากมันเป็นอย่างนั้น พวกเราก็สนใจการเรียนเข้าไป นั่นจะทำให้ชีวิตนี้เจริญด้วยสติปัญญา ในภพในชาติต่อไป อย่าไปเบื่อหน่ายต่อคำสอนของพระพุทธเจ้า ไปท้อใจว่าเอ้ยตอนนี้วาสนาน้อย เรียนจำก็ไม่ได้ พอคิดอย่างนี้แล้วก็ท้อใจซะ งดเรียนงดท่องจำถ้าไปคิดอย่างนี้แล้วก็ เกิดไปชาติใดภพใดก็จะเป็นคน สมองทึบ ความจำเสื่อม จำอะไรก็ไม่ได้ เพราะว่าท้อใจตั้งแต่ชาตินี้ไป ไม่บึกบืน ไม่ขวนขวายในการเรียนการฟังการจำ ปล่อยจิตให้ลอยลอยไปตามกระแสของโลก ส่วนกระแสของธรรมไม่สน ไม่พอใจ ถ้าฝึกใจน้อมใจของตนไป ในกระแสของโลกให้มากอย่างนี้ มันก็ติดเกาะข้องอยู่ในโลกนี้ นานแสนนานเนี่ยไม่รู้ว่ากี่ชาติกี่ภพ เที่ยวเกิดเที่ยวตาย อยู่ในโลกอันนี้ เพราะตนพอใจในโลกนี้นี่ ไม่น้อมใจไปในทางธรรม ทำความพอใจอยู่กับโลกนี้ มันก็ต้องติดอยู่ในโลกอันนี้ ติด ราคะ ความกำหนัดยินดี ถือว่าความกำหนัดยินดีนี่มีรสอร่อย ชอบหลาย แท้ที่แท้ที่จริงแล้ว เป็นของมีพิษอย่างร้ายกาจทีเดียว ยิ่งกว่าพิษเสือพิษงู มันนำ จิตวิญญาณของคนไปอบายภูมิทั้งสี่มีนรกเป็นต้น ไม่ไม่ใช่เป็นของดีอ่ะ คนที่จะไปตกนรกอบายภูมิ มันก็ล้วนแต่ ตกเป็นทาสของราคะตัณหานี่เองเช่นอย่างบุคคลที่ ครองเรือน ไปหมกมุ่นอยู่แต่ในกามคุณ ไม่สนใจกับศีลธรรม แล้วก็การงานก็ล่อยหลอย่อหย่อน เพราะไปมัวเพลินอยู่แต่ในรูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัส พูดง่ายๆว่าทำตนเป็นคนเจ้าชู้นั่นแหละ งานการไม่เอาไหน ก็ยากจนลง ในที่สุดก็ต้องไปเป็นนักเลงหัวไม้ ไปเที่ยวจี้เที่ยวปล้นเขา เลี้ยงชีพไป และอย่างนี้มันก็เรียกว่าเป็นผู้สร้างนรกให้แก่ตัวเอง ทำให้ ได้รับทุกข์ทนทรมาน เพราะราคะตัณหาเนี่ย เพราะฉะนั้นผู้ใดทราบแล้วอย่าไป ส่งเสริมให้มันหนาแน่นขึ้นไป ต้องตัดทอนให้มันเบาบางลง ด้วยการเจริญอสุภกรรมฐานเป็นอารมณ์ให้มาก อย่าปฏิเสธ เรื่องการเพ่งอสุภกรรมฐานเนี่ย ไม่ว่าคฤหัสถ์ไม่ว่านักบวช มันจำเป็นต้องเพ่ง คฤหัสถ์นั้น เมื่อเห็นอสุภนิมิตเกิดขึ้นในใจแล้ว อย่างน้อยก็ไม่กระทำกามเมสุมิจฉาจาร ไม่ไปเล่นชู้จากเมียไม่ไปเล่นชู้จากผัว เป็นนักบวชจะเป็นผู้มีศีลบริสุทธิ์ สำรวมในพระปฏิโมกข์ได้เป็นอย่างดี ถ้าถ้าหากว่า สะสมราคะตัณหามาก มันก็ล่วงสิกขาบทวินัย ได้ แม้โทสะโมหะก็เหมือนกัน บุคคลใดรู้อำนาจแล้ว ย่อมพาไปสู่นรกอบายภูมิได้ทั้งนั้นแหละ บางคนก็ว่า เอ่อเราเป็นคฤหัสถ์เป็นฆราวาสนี่ ก็จะไปทำอย่างพระไปได้ที่ไหน มันก็จำเป็นอยู่เองแหละ เพราะว่าอยู่ครองเรือนนี่ มันก็ต้องไปตามกิเลสอยู่บ้าง มันทำอย่างไรได้เพราะมันออกบวชไม่ได้นี่ พอคิดอย่างนี้แล้ว ก็เลยไม่ สำรวมตนเลย ปล่อยให้กิเลสมันจูงไป ตามอำนาจของมัน จูงไปให้ทำบาป จูงไปฆ่าสัตว์บ้างลักทรัพย์บ้างประพฤติผิดในกามบ้าง กล่าวมุสาวาทบ้างดื่มสุราเมรัย กัญชายาฝิ่นเฮโรอีน ไปเรื่อยๆไปแหละนี่ทำความชั่วอย่างไม่กลัวต่อ ความทุกข์มันจะตามสนองให้เป็นทุกข์ไปในโลกนี้โลกหน้า ไม่กลัวเลยคนหลงคนเมาเป็นอย่างนั้น คนไม่ได้ภาวนาเห็นอัตภาพร่างกายนี่ เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาอยู่เสมอแล้ว มันมีแต่หลงกับหลงอ่ะ หลงนำชีวิตไปในทางผิด ทางไปสู่ทุกข์ นั่นแหละ สำคัญมากนะทุกคนพิจารณาให้ดี ควรตื่นตัวกัน เพราะว่าบาปบุญนั้นมีจริงแท้ๆแต่มันมีได้เพราะคนทำ ถ้าคนไม่ทำมันก็ไม่มี มันอยู่ที่คนต่างหาก เมื่อคนเห็นว่าบาป เป็นสิ่งนำมาซึ่งทุกข์ แน่นอนทีเดียวอย่างนี้แล้วก็ไม่ทำมัน เมื่อไม่ทำมันแล้วบาปมันก็ไม่มี บุญก็เหมือนกันนะ เมื่อคนไม่พิจารณาเห็นคุณค่า ของบุญอย่างนี้ มันก็ไม่ทำบุญนะ ก็เป็นนั้นว่า คนเรานั้นเมื่อไม่ทำบุญแล้วมันก็ต้องไปทำบาปมันจะให้มัน อยู่เฉยๆนะมันไม่ได้นะไม่ได้ มันต้องไปทำบาปเมื่อเมื่อละจากบุญนะ เมื่อใจมันมั่นอยู่ในบุญกุศลมากๆเข้ามันก็ไม่ทำบาป บุญกุศลนั่นแหละดลบันดาลให้จิต เห็นโทษของบาปกรรมความชั่วร้ายต่างๆ คนไม่มีบุญแล้วมีแต่ชื่นชมไปในทางเสีย ไปในทางไม่ดี เพราะว่าจิตมันตกต่ำลงไป คนมีบุญนี่จิตใจก็สูง ความคิดก็สูง คิดอะไรก็คิดอยากจะให้ตนและผู้อื่นเป็นสุข ไม่คิดเบียดเบียน บุคคลอื่นและสัตว์อื่น ให้เป็นทุกข์เดือดร้อน นี่ลักษณะของคนมีบุญ ย่อมเปี่ยมไปด้วยเมตตากรุณา ดังนั้นให้พึงพากันสังเกตดู จิตใจของตนนี่มันเป็นใจบุญหรือใจบาป ถ้ารู้ว่ายังเป็นใจบาปอยู่ก็ต้อง เพียรพยายามละบาปนั่นแหละ ใครไม่ละบาปก็พ้นทุกข์ไม่ได้ การเพียรพยายามละบาปกับทำบุญไปเป็นคู่กันไป ไม่ใช่คนละทีกัน เมื่อบุคคลเว้นจากการฆ่าสัตว์ได้ มันก็ต้องมีเมตตาก็ต้องสงเคราะห์เกื้อกูล ซึ่งกันและกัน มันเป็นอย่างนั้นเรื่องมันนะ แต่ว่าละบาปกับการบำเพ็ญบุญนะมันเป็นเป็นคู่กันไป เช่นอย่างว่าไปเห็นสัตว์ที่ควรจะฆ่าอย่างนี้นะ เห็นสัตว์ที่มัน ไปแหวกว่ายอยู่บนบกอย่างนี้ ถ้า ถ้าไม่จับไปปล่อยมันก็จะตายอย่างนี้ ก็เลยจับเอามันไปปล่อยลงน้ำ ไปนี่ นั่นแหละยกตัวอย่างให้ฟังว่า คนเราเมื่อ ละบาปแล้วก็ต้องทำบุญ ให้เกิดมีขึ้นในตน ไปพร้อมกัน ก็เมื่อบุคคลไปเก็บ ของที่เขาตกเลี่ยเสียหายอยู่นั่นนะ เป็นเงินเป็นทองอะไรของมีค่าอย่างนี้ พอเก็บได้แล้วก็นึกสงสารเจ้าของ เออถ้าหากว่าเราเอาไปนี่เขาก็จะไม่มีใช้ เขาก็เดือดร้อนเป็นทุกข์ เอาไปคืนเขาซะดีกว่า เขาจะได้เงินทองนี้ไปใช้สอยเป็นสุขสบายไป สำหรับเราก็ต้องหาเอาด้วยลำพังตัวเอง อย่าไปเอาของเพื่อนเลย ท่านบอกคิดได้อย่างนี้แล้ว ก็เอาไปมอบให้เจ้าหน้าที่เขาเจ้าหน้าที่เขาโฆษณาหาเจ้าของ ใครทราบข่าวที่เขาเป็นเจ้าของเงิน แล้วเขาก็ไปติดต่อเจ้าหน้าที่แสดงหลักฐาน ขอรับเงินไป เนี่ยยกตัวอย่าง ให้ฟังว่าการละบาป กับการทำบุญเป็นคู่กันอย่างนี้นี่ การที่เราเจตนา เอาเงินนั้นไปส่งคืนเจ้าของเขานั่น ก็เป็นบุญเป็นกุศลแล้ว ทำไมจะไม่เป็นบุญเท่ากับว่าเราให้ทานไปนั่นแหละ เพราะเงินก้อนนั้นน่ะ ถ้าเราเอาไปเสียก็ไม่มีใคร ไปทักท้วงหรือจับกุมฟ้องร้องได้เลย เพราะใครก็ไม่รู้นี่ อย่างนี้แหละการละบาปบำเพ็ญบุญยกตัวอย่างให้ฟัง สักเรื่องสองเรื่องแม้เรื่องอื่นก็เหมือนกันนะ พอเว้นจาก ความชั่วนั้นแล้วมันก็ทำความดีทันทีเลย อันนี้เป็นกฎธรรมดาอันหนึ่ง ดังนั้นพระพุทธเจ้าจึงทรง แนะนำสั่งสอน ให้พุทธบริษัทนั้นละบาปและบำเพ็ญบุญ เป็นคู่กันไปเลย แต่คนส่วนมากนั่นนะ มันชอบใจอยู่กับบาป มันไม่อยากละบาป มีแต่อ้างว่าถ้าละบาปแล้วจะได้กินอะไรเพราะว่า เมื่อละบาปแล้วก็ไม่ได้กินอะไรแล้ว ไม่ได้ใช้อะไรแล้ว อ้างแต่อย่างนี้เป็นพื้นเลย ผู้อ้างเช่นนั้นนะแสดงว่าไม่มีปัญญา ควรจะอบรมปัญญาให้เกิดขึ้นก่อน ไม่ควรที่จะไปยอม ตน สารภาพกับบาปอย่างนั้น ว่าหลีกเลี่ยงไม่พ้น ถ้าบุคคลไม่สามารถจะ หลีกเลี่ยงจากบาปได้หรือว่าละบาปได้แล้วไซ พระศาสดาไม่สั่งสอน ให้คนเราละบาปเลย คิดดูอย่างนี้ก็แล้วกัน เพราะบาปเป็นสิ่งละได้ แล้วพระองค์ก็ละ ให้คนทั้งหลายเห็นเป็นตัวอย่างมาแล้ว จนได้สำเร็จสัมมาสัมโพธิญาณ ก็เพราะพระองค์ละบาปนั่นเอง ถ้าพระองค์ไม่ละบาปหมดแล้วจะเป็นพระพุทธเจ้าไม่ได้เลย ขอให้เข้าใจตามนี้ก็แล้วกัน บางคนก็ว่ามันเหลือวิสัย อันกิเลสนี่นะ ละไม่ไหว มันมีอุปสรรคอย่างนั้นอย่างนี้ อ้างไปทั่ว นั่นแสดงว่าผู้นั้น ชอบกับกิเลส โดยมองเห็นว่ากิเลสนั้นอำนวยความสุขให้แก่ตนได้ ดังนั้นจึง ไม่ <coughs> จึงไม่พอใจที่จะละกิเลสนั้น ถ้าว่าโดยเหตุผลแล้ว กิเลสนี่เป็นสิ่งที่ควรละแท้ๆ เพราะคำว่ากิเลสนี่ แปลว่า สิ่งที่ทำใจให้เศร้าหมองขุ่นมัว อารมณ์ใดเรื่องใดๆก็ตามแหละ เมื่อมาถึงตนเข้าแล้วใจเศร้าหมองขุ่นมัวไป อันนั้นแหละท่านเรียกว่ากิเลส เมื่อใจเศร้าหมองขุ่นมัวไปแล้วมันก็ มันก็ทำบาปได้ บาปก็น่วงเหนี่ยว จิตวิญญาณของผู้นั้นให้ทนทุกข์ทรมานอยู่ ในโลกนี้บ้างแล้วก็โลกหน้าบ้างโลกหน้าก็ได้แก่ยมโลกนั่นแหละ เพราะฉะนั้นขอให้พุทธศาสนิกชนทั้งหลาย เมื่อได้ยินได้ฟัง อุบายธรรมะดังกล่าวมานี้แล้วพึ่งพากัน มีโยนิโสมนสิการ พินิจพิจารณา ตามธรรมบรรยายที่แสดงให้ฟังมานี่นะ ให้ละเอียดถี่ถ้วน อย่าไป นึกว่าเรารู้แล้วล่ะเรื่องนี้นะ เราเข้าใจแล้วเรื่องนี้นะ ไม่จำเป็นต้อง พิจารณาอะไรให้มากมายหรอก รู้แล้วแต่ว่าสิ่งใดที่ท่านสอนให้ละหากไม่ยอมละ รู้เฉยๆมันก็ไม่มีประโยชน์อะไร ถ้ารู้จริงอย่างนี้สิ่งใดที่เป็นบาปเป็นโทษ ที่เราเคยทำมาแต่ก่อนนี้ก็ต้องละ มันเสียอย่างนี้นะมันจึง ความรู้อย่างนี้มันจึงเกิดประโยชน์แก่ตนและผู้อื่นได้ อันรู้นี่รู้ทุกคนนั่นแหละว่าสิ่งนี้เป็นบาปสิ่งนี้เป็นบุญ แต่รู้แล้ว สิ่งใดเป็นบาปมันก็ไม่อยากละ มันอยากสะสมมันไว้ รู้แล้วว่าทำอย่างนี้เป็นบุญกุศล แต่มันก็ไม่อยากทำ ทั้งนี้ก็เพราะมันคากิเลส กิเลสมันจูงใจ กิเลสมันห้ามไม่ให้ทำ ตกอยู่ภายใต้อำนาจของกิเลส เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อทราบอย่างนี้แล้ว ก็พึ่งพากันตั้งอกตั้งใจ พิจารณาให้เห็น โทษแห่งบาปความชั่วทั้งหลาย และพิจารณาให้เห็นคุณ แห่งการสั่งสมบุญกุศล หรือการละกิเลสตัณหาบาปธรรม ดังบรรยายให้ฟังมานี่ แล้วผู้นั้นก็จะ มีความสุขอันสดใส ดังแสดงมา